สวัสดีครับ ชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันในวันนี้เวลาค่อนข้างแปลกนะครับ วันหยุดก็จะพยายามมาตอนกลางวันนะ นี่คือสิ่งที่อยากจะลองเปลี่ยนแปลงดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ว่างๆสะดวกนะครับ ในวันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนหยุดงาน ก็มาติดตามกันได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นของ Maverick บีญาเลส ประเด็นของ Yamaha ประเด็นเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทีมนั่นก็คือในส่วนของทำไมรถของ บีญาเลส เนี่ยเบรกไม่อยู่ อ่า มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นการอธิบายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจาก สาม คน สาม ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนักแข่งเอง ทีมต้นสังกัด หรือว่าเจ้าของเบรกอย่างเบรมโบ้นะฮะ วันนี้น่าสนใจมากครับ ก็เบรมโบ้เนี่ยออกมาให้ข้อคิดเห็นที่ฟังแล้วเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าถึงที่มาที่ไปของการที่ บีญาเลส เนี่ยกระโดดออกจากรถที่ความเร็วประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ต้องเรียกว่าใจเด็ดมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ตัวนักแข่งก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บีญาเลส ก็บอกมานะฮะว่าในตอนนั้นรู้สึกว่าเบรกเนี่ยเริ่มไม่ดีตั้งแต่ สามสี่ รอบแรกแล้วล่ะ สังเกตดูไหมครับว่าอันดับก็จะร่วงร่วงร่วงไป มีหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมคุณรู้สึกว่ารถมันไม่ดี รถมันรู้สึกไม่ปลอดภัยในการเบรกคุณยังฝืนขับต่อ อาจจะเป็นประเด็นดราม่าตรงนี้นิดนึง หนึ่งในนั้นก็คือนักแข่งอย่างอเล็กลินส์นะครับ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกัน อ่ะต่อนะครับ บีญาเลสก็บอกว่าหลังจากนั้นรอไปแป๊บนึงเหมือนมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้น นะ เหมือนจะดีขึ้น คล้ายๆว่าเป็นเหมือนเลสก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะ ในตอนแรกๆก็เอาไม่อยู่ สักพักหนึ่งขับไปขับมาเหมือนดีขึ้นอะไรอย่างนั้นแหละนะ แต่มันก็คงจะส่งสัญญาณแล้วใช่ไหมฮะทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พอมาตกมาในรอบที่ สิบเจ็ด นะครับ รอบที่ สิบเจ็ด มันแข่งกันทั้งหมดประมาณประมาณ ยี่สิบแปด รอบใช่ไหมฮะ รอบที่ สิบเจ็ด เนี่ยมันก็เลยครึ่งทางมาแล้วไง เลยครึ่งทางมาแล้วก็ในช่วงอัด top speed ทางตรงเนี่ย โค้งจะจะเข้าสู่โค้งแรก ปรากฏว่าอัดไปประมาณ สองร้อย ที่จริงมันเลยนั้นกว่านะ แต่เหมือนประมาณว่าความเร็วมันก็ตกมานิดนึง เหลือประมาณ สองร้อยสามสิบ เนี่ย เหมือนมันเบรกแตก เหมือนมันระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ บี อาร์ เอส เขาบอกมาแบบนั้นรู้ว่าเอารถไม่อยู่แน่ๆนะครับ ไม่สามารถที่จะหยุดรถได้ ก็เลยทำการโดดออกจากรถแบบที่เราเห็นนะครับ หวาดเสียวมากในฉากนั้นเนาะ แล้วคนที่วิ่งตามหลังมาอย่างอเล็ก Marquez นะครับ นักบิดหมายเลข เจ็ดสิบสาม ของ เรปโซฮอนด้า เนี่ยบอกว่า เอ๊ะ เหมือนจะเห็นชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งกระเด้งกระดอนออกจากรถของ เอ็ม วัน ของ บี อาร์ เอส ใน ใน ในตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ บี อาร์ เอส ก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกถึงนะครับว่ามีอะไรหลุดหรือเปล่า แต่คนที่เขาขับมาข้างหลังเขาบอกเขาเห็นไง หลังจากนั้นก็ชนโต้มนะครับ ไฟ ควันไฟพุ่งกระจายเลยแต่ตัวนักแข่งก็ไม่เป็นอะไรถือว่าโชคดีมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เขาต้อง พลาดคะแนนไปอย่างน่าเสียดายนะฮะ ทีนี้มาว่าที่มุมมองของแมสซิโม มาริกาลีนะครับพี่เหม่งของเรานะคนหัวเหม่งคนนี้ก็คือเอ่อเป็น ผู้จัดการทีมของ Yamaha นะฮะ มาริกาลีก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมัน มันก็ยอมรับนะว่ารถแข่ง เอ็ม วัน ของ บี อาร์ เอส มีปัญหาเรื่องของเบรกแล้วคิดว่าน่าจะมาจากในส่วนของการที่ บี อาร์ เอส ใช้เบรกสเปค สองพันสิบเก้า หรือเปล่า อืมเอาแสดงว่าแบบนี้มันก็เป็นความผิดพลาดของทีมนะสิพูดได้เต็มปากเต็มคำไหมทุกคน มันเป็นอย่างนี้ฮะ คือเบรกมันจะมีสองสเปคอ่าคาลิเปอร์เบรกของ เบรมโบ้ เนี่ยรวมทั้งจานด้วย นะก็จะมีถ้าเป็นจานเอ่อรุ่นปกติแน่นอน standard ทั่วไปคือสองอ่าสามร้อยยี่สิบมิล ในจานหน้าสามร้อยยี่สิบมิลแต่ก็มีการที่จะอนุโลมให้ใช้จานที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นสามร้อยสี่สิบมิลเพิ่มมาอีกยี่สิบมิล ทำไมใช้จานใหญ่ขึ้นนะก็เป็นจานคาร์บอนเหมือนกันนะแต่มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าบางสนามต้องการเบรกแบบหนักมาก นะโดยเฉพาะที่ Red Bull Ring เนี่ยเราได้เห็นใช่ไหมครับว่ามันมีการขึ้นเนินลงเนินการใช้เบรกนี่ค่อนข้างที่จะรุนแรง ดังนั้นบางสนามเขาก็จะอนุโลมนะครับในส่วนนั้นแล้วก็ เบรกปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันต่างกัน มันต่างกันตรงไหนตรงที่ว่าสังเกตดูง่ายๆนะครับ คาลิเปอร์ ตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาเรียกว่ารหัสเป็น จี พี โฟร์ หรือว่า จี พี สี่ จะมีครีบระบายความร้อนนะฮะทำไมต้องมีครีบฮะ แน่นอนว่าไปเจอ track สนามแข่งที่มันมี character แบบที่จะต้องเบรกหนักแบบแบบเนี้ย ความร้อนมันก็จะสะสมเข้าไปมันก็จะระบายไม่ทันแน่นอนว่าประสิทธิภาพของเบรกมันก็จะหายไป ก็เลยเพิ่มครีบความร้อนเข้ามานิดนึงนี่ก็คือสิ่งที่มันแตกต่างจาก สองพันสิบเก้า ปีเก่าใช่ไหมล่ะ ทีนี้ รถทุกคันของ Yamaha เนี่ยหมายถึงสามคันที่เหลือก็คือทั้ง Rossi ทั้ง Fab ทั้ง Frankie เนี่ยใช้ปี สองพันยี่สิบ เพราะว่า พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยมีปัญหากับเบรก นะครับมีปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องเบรกไม่อยู่เรื่องอะไรสักอย่างนึงประมาณนั้นนะ ก็เลยจะต้องใช้ สองพันยี่สิบ ในขณะที่ บี อาร์ เอส เนี่ยไม่ใช้เพราะว่าไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเรื่องเบรกว่างั้นเอ๊ะผมก็งงๆอยู่ไม่มีได้ยังไงก็คือ เรสก่อนหน้านั้นนะก็เห็นใช่ไหมในช่วงแรกๆที่ เรดบูลลิงเรสแรกอ่ะเห็นไหมก็มีปัญหาอยู่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคำอธิบายของเมอริการีถึงออกมาแบบนี้แล้วก็เลยกลับไปใช้ สองพันสิบเก้า เหมือนเดิมแล้ว บี อาร์ เอส ที่จริงที่จริงใช้ สองพันยี่สิบ ไงใช้ในการซ้อมในการอะไรทดลองอยู่แต่เขาบอกว่าเขาไม่อินเขาไม่ถนัด นะครับเขาไม่ถนัดเราคิดว่าไอ้จานเบรกที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายหรอกก็เลยตัดสินใจใช้ สองพันสิบเก้า แทนในตอนนี้นะครับมันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้แล้วว่ามันจะอยู่ที่ในส่วนของการตัดสินใจผิดพลาดของ Yamaha เองหรือเปล่าครับที่ ไม่ฟังคำแนะนำของเบรมโบ้ นะฮะทีนี้ลองมาว่ากันที่เบรมโบ้ฮะทุกคนเบรมโบ้แน่นอนว่าเป็นเจ้าของคาลิเปอร์ ซี พี โฟร์ ทุกทีม สิบเอ็ด ทีมใน MotoGP เนี่ยใช้ของเบรมโบ้กันหมด จริงๆเบรมโบ้ชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับคือเขาพยายามจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับความผิดพลาดของตัวเบรกบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเบรกของเบรมโบ้ตัวใหม่มันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอะไรตรงไหนยังไงหรือเปล่าเขาก็ยืนยันหนักแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า น่าจะเป็นการที่ทาง Yamaha เองเนี่ย set up รถหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ ไม่ตรงไม่อะไรกับเบรกหรือไม่ยอมฟังคำแนะนำไอ้คำว่าไม่ยอมฟังคำแนะนำเนี่ยทุกคน สังเกตดูนะครับว่าในการที่นักแข่งออกไปซ้อมหรือว่าออกไปอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ยจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นทีมงานภายนอกที่ไม่ใช่ทีมแข่งเนี่ย เข้ามาประกบเนี่ยอย่างน้อยๆก็สาม สามหน่วยที่เราเห็นนะครับก็คืออย่างเช่นว่าเข้าพิทมาปุ๊บก็จะมีโช้คของโอลินไปประกบปุ๊บมีเจ้าหน้าที่จากยางมิชลินก็คือสังเกตดูเสื้อข้างหลังนะฮะนั่นแหละแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเบรมโบ้เนี่ยคอยประกบคอยเขาจะต้องเรียกว่าทั้งหน่วยงานภายนอกคนที่สนับสนุนยางสนับสนุนโช้คสนับสนุนเบรกจานเบรกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องเก็บข้อมูลนะครับว่าในตอนนั้นมันเป็นยังไงอุณหภูมิความชื้นการเบรกระยะอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปคุยกับนักแข่งเพื่อที่จะไปถามข้อมูลนักแข่ง แล้วก็ให้คำแนะนำว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ มิชลินบอกแบบนั้นแต่จุดพีคมันก็อยู่อีกจุดหนึ่งก็ตรงที่ว่าเบรมโบ้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้ไปสั่งไปบงการได้ว่าเฮ้ยคุณต้องใส่จาน ใหญ่เท่านั้นนะครับหรือคุณต้องใช้คาลิเปอร์ตัวนั้นตัวนี้ มันเป็นดุลพินิจของทีมนี่แหละตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแบบความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เบรมโบมีหน้าที่แต่เพียงเอาข้อมูลไปอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องใช้สามร้อยยี่สิบมิลทำไมใช้สามร้อยสี่สิบมิล จี พี โฟร์ ตัวใหม่ล่าสุดกับ สองพันสิบเก้า ต่างกันยังไงควรใช้ตัวไหน พอให้คำแนะนำให้อธิบายข้อมูลไปปุ๊บ ทางทีม Yamaha เองเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเองใช่ไหมครับว่า จะต้องใช้ตัวไหนสรุปง่ายๆก็คือนักแข่ง ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยมีมาฟริก บี อาร์ เอส คนเดียวนะครับที่ใช้จานเบรกขนาดปกติคือ สามร้อยยี่สิบ มิลจานเบรกหน้านะฮะแล้วก็ใช้คาลิเปอร์ ตัว สองพันสิบเก้า ตัวปีเก่า คนอื่นๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพียงแต่สามคนของ Yamaha นะทุกคนทุกทีมเลยเนี่ย ใช้จานเบรกใหญ่กว่าเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้คาลิเปอร์ จี พี โฟร์ โอ้แบบนี้มันเป็นยังไงล่ะฮะมันมันบ่งบอกถึงอะไรใครจะสมควรรับผิดชอบตรงนี้ ผมก็มองว่าน่าเห็นใจเบรมโบ้นะจะบอกว่าเบรมโบ้เนี่ยอะไรมาผิดหรือเปล่าเขาอธิบายต่อไปอย่างนี้ครับเบรมโบ้เขาบอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ย character การ set up รถแข่งของแต่ละค่ายแต่ละทีมมันไม่เหมือนกัน รวมทั้งสไตล์การขับของนักแข่งด้วย ดังนั้นเวลา ที่จะต้องเลือก setting เบรกของชุดนั้นชุดนี้เข้าไปเนี่ยแน่นอนว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกัน เพราะว่านักแข่งบางคนก็ไม่ได้ใช้เบรกเยอะมากมายแต่นักแข่งบางคนก็ต้องใช้เยอะไง ดังนั้นการ setting เรื่องของยางเรื่องของโช้คเรื่องของน้ำหนักโดยรวมของรถอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลกับการทำงานของปั๊มเบรกหมดเลยในส่วนนี้นะครับ อ้าวก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับว่าในส่วนของ Yamaha เนี่ยจะมีอะไรที่จะเพิ่มเติมมากมายไปกว่านี้หรือเปล่าที่เท่าที่ผมฟังมาซิโม เมริกาลีนะครับผู้จัดการของ Yamaha เนี่ยออกมาบอกผมก็มองว่าแกควรจะยอมรับผิดเถอะนะว่าโอเคละมันเกิดจากสิ่งที่ทางทีมไม่แน่ใจว่าใครมีอำนาจในการตัดสินใจตรงนั้นจะเป็นนักแข่งหรือว่าจะเป็นแค่ทีมช่างหรือว่าเขาจะใช้วิธียังไงถึงได้บอกแต่ผมว่าหลักๆเนี่ยแกพยายามจะบอกว่ามันไม่เข้ากับสไตล์การขับของ บี อาร์ เอส เองแล้วเขาก็เอา สองพันยี่สิบ กับ สองพันสิบเก้า นี่ไปใส่ดูแล้วปรากฏว่าก็รู้สึกว่าชอบถนัด สองพันสิบเก้า มากกว่ามันถึงจะเป็นอย่างแบบนี้ในส่วนหนึ่งแล้วก็ การที่ การที่เขาเรียกว่ามันระเบิดหรือว่าเบรกมันแตกมันพังขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพราะว่า ใช้ สองพันสิบเก้า อย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับทุกคนคืออย่าเพิ่งไปฟันธงนะว่าโอเคคนอื่นก็ใช้ สองพันยี่สิบ มันถึงไม่พังคุณใช้ปีเก่ามันเลยพัง มันอาจจะมีอะไรที่มากมายไปกว่านั้นที่ Yamaha เองเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้ อย่างที่เราเคยทราบข่าวนะครับเราได้เคยคุยกันไปแล้วว่าเอ๊ะ Yamaha เนี่ยเหมือนจะกักๆอะไรไว้อยู่ไม่อยากจะให้ หน่วยงานภายนอกเนี่ยเข้าไปคือกลัวข้อมูลรั่วไหลเออนะฮะว่าเรื่องของ วาล์วทำงานหนักบ้างเรื่องของนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลเพราะกลัวว่าเออข้อมูลทาง วิศวกรรมบางสิ่งบางอย่างมันจะหลุดออกไปโหนะ <laughs> มันก็น่าน่าเห็นใจนักแข่งมากที่สุดนั่นแหละน่าจะเกิดจากใครก็ตามในการตัดสินใจในการเลือก setting เบรกในครั้งนี้แต่แน่นอนว่า Yamaha เนี่ยเสียเปรียบเรื่องเครื่องยนต์ไปแล้ว บี อาร์ เอส ก็เครื่องพังไปแล้วแล้วก็เปิดมาหมดทั้งห้าเครื่องครบ คงจะต้องซ่อมเอาสิ่งที่ไอ้ล่าสุดที่พังไปผมไม่แน่ใจว่าซ่อมได้ไหมทุกคนว่าไงอะที่ไฟลุกท่วมไปเลยนะครับ อ่ะก็ดูกันต่อไปนะครับ Yamaha จะเป็นอย่างไรบ้างในส่วนของอาการเบรกซึ่งแน่นอนไม่ใช่มาฟริก บี อาร์ เอส คนเดียวแล้วล่ะนะคนที่มีปัญหาก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรก่อนหน้านี้เราได้เห็นแม้จะยังไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงเหมือน บี อาร์ เอส แต่แน่นอนนะครับว่าอาการเบรกไม่อยู่เนี่ยทำให้แฟบเนี่ยเสียคะแนนไปหลายสนามเหมือนกันตอนนี้ก็เลยทำให้โดวิโซโซเนี่ยไล่แฟบเข้ามาเหลือแค่สามแต้มเท่านั้นที่มิซาโนในวันที่สิบสามที่จะถึงเนี่ยนะครับมิซาโนแข่งสอง race นะฮะคราวนี้เนี่ย Yamaha จะแก้ปัญหาได้ทันไหมแฟบจะกลับมาทวงคืนความสำเร็จได้อีกครั้งหรือเปล่าหลังจากที่โดนเหล่าสูบวีทั้ง เค ที เอ็ม ทั้งดูคาติเนี่ยไล่มาในสาม race ล่าสุดที่ผ่านมา วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดอาทิตย์ที่สิบสามนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปอีกอาทิตย์ต่อไปก็แข่งที่มิซาโนมาคอยดูกันนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ